สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฝันครุสดาวันมาเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะเคยเป็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มึนหัวโดยไม่ทราบสาเหตุหรือว่านั่งอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยโอ้โหเหน็บชามาแล้วล่ะค่ะหรือว่าเล่นโทรศัพท์ปุ๊บหรือว่าขับรถเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะนิ้วมันล็อกๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันส่อหรือมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรกันบ้างหรือเปล่านะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะอาจารย์ภูริศนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหที่พูดไปเมื่อกี้นี่ไม่ใช่คนอายุเยอะเลยนะอาจารย์
ครับ
ตัวฝันเองเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเสี่ยงต่อเป็นโรคอะไรในอนาคตไหมอาจารย์คะ
ก็คือเลือดไหลช้า เลือดขึ้นเลี้ยงสมองช้าลง
อืม ค่ะ
พอเลือดขึ้นเลี้ยงสมองช้าลงมันจะสั่งให้เอ็นล็อกนิ้วล็อก โดยเฉพาะเอ็นเส้นใหญ่นี่ล็อกก่อนเราจะปวดเมื่อยบริเวณนี้
อ่า ค่ะ
หลังจากนั้นก็ลามไปที่อวัยวะต่างๆให้มีการล็อกให้มันยืดได้ไม่หมด
อืม อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอาการของการนิ้วล็อกเท้าล็อกขาล็อกอะไรต่างๆนะบางคนก็คอล็อกบิดแล้วกลับไม่ได้
อ่า
อะไรที่เกี่ยวกับการล็อกของเอ็นนะฮะ
อืม
สาหร่ายแดงช่วยได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปผ่าในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการผ่านะผ่าเอ็น
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัดเอาพังผืดที่ก่อเอ็นออก
อืม คือไอ้ตัวที่ไม่ต้องการ
ซึ่งถ้าเราผ่าอย่างนี้เราก็ต้องผ่าทุกๆ6เดือนมันจะก่อตัวทุก6เดือนนะครับนั่นคืออาการของเลือดขึ้นเลี้ยงสมอง
แสดงว่าไม่จบไม่สิ้นผ่าอยู่ตลอดเวลา
ไม่พอ คือเราอย่าไปฝืนมันสมมุติว่านิ้วมันดึงได้ไม่หมดเนื่องจากมันล็อกจากสมองพอเราฝืนปุ๊บมันจะสร้างพังผืดขึ้นมาซีนพอนานๆปุ๊บล็อกถาวรเลยต้องคอยผลักอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
อาการเหล่านี้ถ้าในอเมริกานี่จะมีการไปผ่า
ค่ะ
นะในอังกฤษในอเมริกาแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่สาหร่ายแดงบูมเนี่ย หมอที่ทำอาชีพนี้ก็ต้องเลิก
อ่าก็ไม่ต้องไปผ่าแล้ว
ครับ ไม่ต้องผ่าครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลทุก6 เดือนอย่างที่อาจารย์บอกด้วยเออแล้วเรื่องของเหน็บล่ะอาจารย์เกี่ยวด้วยไหมคะเหน็บชาเนี่ยเวลานั่งนานๆโอ้โหเหน็บกินขาอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ คือท่อเลือดตรงข้อพับเนี่ยมันจะสึกหรอกว่าตรงจุดอื่นเพราะฉะนั้นเวลาคนเป็นโรคเหน็บชาพอนวดตรงเนี้ยตรงข้อพับทุกจุดเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า
จะรู้สึกมันเบามันได้แรงนะครับก็คือท่อเลือดตรงนี้มันจะต้องมีสารอาหารที่ไปเลี้ยงให้มันมีความเหนียว
อ๋อค่ะ อืม
อันตัวที่ทำให้ท่อเลือดเหนียวตอนนี้ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดแต่สาหร่ายแดงเนี่ยจะมีสารแอสตาแซนทีนซึ่งสูงกว่าสารตัวอื่นทั้งหมด
อืม อืมก็คือเป็น number one ได้เลยนะคะสำหรับสาหร่ายแดง
เป็น ถือว่าเป็นราชันของการต้านอนุมูลอิสระ
อือฮึ
คนที่กลัวการเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ต้องกินแต่ถ้าเป็นมะเร็งแล้ว
อืม
ต้องกินตัวอื่นด้วยตัวนี้ไม่อยู่แต่ถ้าไม่เป็นทีเนี่ยนะ
อ๋อ นะคะ อ่า
ทานไปไม่เป็น
ก่อนหน้านี้แหละค่ะป้าเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีเลย7 วันบ้าง8 วันบ้างถ้าไปต่างจังหวัดยิ่งไม่เข้าห้องน้ำเลย ทรมานมากๆแล้วป้าก็มาทำดีท็อก ทำดีท็อกก็ยังไม่ดีค่ะ ใครบอกว่าให้กินอะไรก็กินแต่ว่ามันไม่ดีเลยมันไม่ดีเลยแล้วป้าก็ต้อง เป็นอย่างนี้ค่ะพอเกษียณมาแล้วยิ่งแย่มากๆมา ก็กลัวว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้เพื่อนๆเขาบอกว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งลำไส้นะก็กลัวมากๆเลยอะค่ะ ป้าก็เลย ทดลอง กินดู ก็โทรศัพท์ตามที่หมายเลขในทีวี นั่นแหละค่ะเอามากินกินแรกๆก็ดี ดียังไม่มากพอหลังจากนั้นแล้วดีมากๆเลยค่ะทุกวันนี้ระบบขับถ่ายดีมากๆเรื่องอื่นก็สบายเลยค่ะ หายใจก็โล่ง ผิวหยาบมันก็ไม่หยาบแล้วค่ะตอนนี้อายุก็เยอะแล้วเกษียณมา8 ปีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หัวเข่าเคยเจ็บเวลาเดินมันดังก๊อกแก๊กเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นแล้วค่ะดีมากๆเลยค่ะ ได้กินแล้วรู้สึกว่าดีใครเจอหน้าก็ถามไปกินอะไรมา ก็จะบอกเขาค่ะกิน BioAstin พอดีพอป้ากินคุณลุงก็กินด้วย คุณลุงเป็นเบาหวานเดี๋ยวนี้ก็น้ำตาลดีมากหมอก็บอกว่าน้ำตาลดีเลือดดี คุณลุงค่ะ อายุจะ80แล้ว ค่ะ ข้างบ้านเห็นก็ขอกินด้วย
แล้วอยากรู้ไหมคนเป็นมะเร็งดูตรงไหน
อยากเอาดูได้ด้วยเหรออาจารย์
<laughs>
ดูยังไงคะ
มะเร็งจะเลือกเป็นเฉพาะคนที่ผิวแห้งท้องผูก
ผิวแห้งท้องผูกจำไว้เลยนะเนี่ย
ครับ ผิวแห้งคือไม่มีน้ำมันนะไม่เกี่ยวกับเหงื่อนะ
เหรอ
เหงื่อออกไม่เกี่ยวต
อื้ม
องมีน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยทำหน้าที่ในการจับอนุมูลอิสระหรือจับสารพิษออกมาทางผิว
ค่ะค่ะ
สัตว์ทุกชนิดในโลกนี้ต้องผิวมัน
อืม
ถ้าผิวแห้งอันตรายแล้วครับสารพิษอยู่ข้างในออกไม่ได้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นอาหารให้กับมะเร็ง เพราะใครที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแข็งเนี่ยส้นเท้าแข็งเพราะน้ำมันไปเลี้ยงไม่ได้
อืม นะคะ อ่า
ส้นเท้าแข็งส้นเท้าแตกคนนั้นถึงมีสิทธิ์เป็นมะเร็ง
อืม โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะดูสิว่าผิวแห้งหรือเปล่าแล้วท้องผูกบวกเพิ่มเข้าไปอีกไหมยังไม่พอส้นเท้าที่มันแข็งๆเนี่ย
ครับ
อันตรายแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้
ให้ท่อเลือดเหนียวให้
ท่อเลือดเหนียวมากขึ้น
เชื้อโรคเนี่ยชัยชอนไม่ได้
อืม
มันคอยชัยชอนให้ท่อเลือดมีการอักเสบ
คือ
พอมีการอักเสบมันถึงก่อตัวเป็นมะเร็ง
ค่ะ หมายถึงเขาเหนียวแล้วเขาแข็งแรงด้วย
ครับต้องให้เหนียวตลอดเวลาเพราะว่าคนที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ท่อเลือดเขาแตกเมื่อไหร่หรือท่อเลือดเขามีการอักเสบเมื่อไหร่ตรงนั้นก่อตัวเป็นมะเร็ง
อืม นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ว่าเรื่องผิวเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องโรคต่างๆของเราได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง BioAstin ของเราส่งผลต่อเรื่องผิวยังไงอาจารย์
คือผิวมันโดนปกป้องอ่ะ
อืม
ส่วนไหนที่โดนแสงอาทิตย์เราสังเกตส่วนนั้นจะเหี่ยวย่น
ใช่ใช่เพราะเขาจะเอาแบบ
ทำไม คนบ้านนอกหน้าเหี่ยวย่นแต่ตัวทำไมไม่ย่น
เออ
เพราะมีเสื้อคลุมอยู่
อ๋อคือตรงไหนที่โดนแดดเนี่ย
เหี่ยวย่นหมด
คือที่เขาบอกว่าเขาจะเอาความชุ่มชื้นเอาน้ำออกจากผิวใช่ไหม
ครับ ล้างมือโดนแดด
อืม ค่ะ
ไม่ใส่ถุงมือเวลาขับรถไถเวลาทำนาล้างมือก็เหี่ยวย่น
เออดำนะ ดำและเหี่ยว
เหี่ยวย่น
ค่ะ
แสงแดดเลย10 โมงไปแล้วเนี่ยไม่ดีนะจะทำให้ท่อเลือดแข็งเปราะ
อืม ค่ะ อืม
พอท่อเลือดแข็งเปราะเลือดก็ไหลช้าก็เลยทำให้เหี่ยวย่น
อ่าค่ะ
เพราะสาหร่ายแดงเนี่ยถ้าทานไปสัก2 กระปุกไปแล้วเนี่ย
อืม
คุณตากแดดไปเลยปกป้องผิวเหนือกว่าวิตามิน
อ๋อ
E 550 เท่า
โหเยอะอะ
ทำให้ท่อเลือดเหนียวเหนือกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า
อือหือหลักพันเท่านั้น
เหนือกว่าสารต่างๆเยอะแยะในโปรชัวเรามี
นะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเบอร์ข้างล่างได้เลยเพราะว่าทีมงานของเรา call center นะคะพร้อมให้คำปรึกษาให้กับคุณผู้ชมเผื่อใครที่มีข้อสงสัยอาจจะป่วยเป็นโรคต่างๆอยู่ทานได้ไหม
ยายบุญชิตาศรีสังเจ้าอายุได้66 ปี เจ้าอาชีพค้าขาย ขายลูกจีนขายผักไทยขายปลาหมึก ขายระยะตี30-40 ปีก่อนนี้ขายเสร็จแล้วจะรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวถ้าขายดีจะปวด ตั้งแต่อันซื้อสาหร่ายแดงมากินระยะ2 ปีเนี่ยรู้สึกมาเจ็บไหนปวดไหนสักตีเลย สบาย ดีเดินดีสบายขึ้นบันไดก็สบายขึ้นไดได้ตัว แต่ก่อนขึ้นใครได้มันปวด มาเดี๋ยวขึ้นได้ อันคนตีเปิ่นเจ็บเปิ่นปวดกล้าขายนะยายเนี่ยน้ำหนัก94 กิโลแล้ว ยายมาเจ็บปวดยายกินสาหร่ายแดงเนี่ยถ้าใครอยากจะ สบายเนี่ยสบายตัวก็กินสาหร่ายแดงเนอะอย่างยายเนี่ย ยายก็ไปขับคุยอ่ะตำลำปางนี่นะ ไปขายแถววังเหนือเมียงเงาห้างชัดที่ไหนเมียงเถินยายก็ไปหมดกุฏิอ่ะ ไปสองคนกับลูกบ่าวเนี่ยขายเนี่ยคนหูจักยายทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ แต่นะยายแนะนำมือใจเนอะ สาหร่ายแดง ดีแต่ ยายก็อยากจะขอบคุณบริษัทเนอะตีว่าอันกินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น เจ้า เป็นบะจุบะหลอก เจ้าสินค้ามีคุณภาพดี ถ้าเขากินไปกำนะเขาอมมันจะมีกลิ่นสาหร่ายเลย ดีรู้สึกดีเจ้า
อย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวนี้เนี่ยนะสาวๆเขาก็ดูแลกันแบบรวบรัดตัดตอนหรืออะไรที่มันง่ายมากขึ้นเขาไปเข้าสปาขัดผิวดึงผิวฉีดผิวอะไรกันอย่างเงี้ยอาจารย์ของเราเนี่ย BioAstin มันต่างจากเขายังไงอาจารย์คะ
คือขัดผิวเนี่ยผมนึกไม่ออกว่ามันไปช่วยอะไรได้ในการขัดผิวเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นเอาเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงๆ แค่ทำให้เลือดมันไหลเวียนดีเนี่ยนะเหมือนเด็กๆทำไมผิวเขาดีล่ะ
อ่า ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
จับเด็กแล้วมันเด้งเด้งเด้ง
เด็กก็ไม่เห็นต้องขัดผิวเลยเนาะอืม
ผิวลื่น การที่เราไปขัดเนี่ยอย่างกระนี่มันขัดไม่ได้อยู่แล้วกระมันเกิดจากก๊าซคาร์บอน
อยู่ข้างในนะ
ถ้าคุณกินอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนเยอะนะกินขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบกินขนมทอดกรอบกินจับฉ่าย
อืม โอ้โห
กระขึ้นแน่นอน
เออ
ยังไงก็กระขึ้นก็หันมากินผักสด
ทีเรื่องกินยังกินจากข้างในแล้วคุณจะมาแก้ข้างนอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาเลเซอร์ลงก็ไม่จบ
เออ
นะครับนั้นทานสาหร่ายแดงมันก็จะทำให้ผิวเราดีในระดับหนึ่งแล้วต่อไปเราก็ไปทานผักทานผลไม้
อืม อ่าเหมือนเสริมกันเข้าไปค่ะ
มันถึงจะไม่แก่ ครับ เราไปลูบดูผิวฝรั่งลูบปุ๊บเดี๋ยวผิวก็จะไม่มีความลื่นเลย
อืม อืมเออใช่
ขรุขระมากเพราะพฤติกรรมการทานอาหารที่สุกแล้วสุกอีก
ค่ะ อืม
เป็นอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนสูงทำให้เป็นโลหิตจางง่าย
อืม
ทำให้ท่อเลือดเนี่ย เขาเรียกเม็ดเลือดแดงมันจะแตกขากลับ
ค่ะ
แตกขากลับคือช่วงที่มันขนก๊าซคาร์บอนมาฟอกที่ปอดเนี่ยพอแตกปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็จะกลายเป็นฟิล์มคาร์บอนขึ้นตามตัวเป็นกระขึ้นตามตัว
โอ้
นะครับ
อืมเพราะฉะนั้น
จริงๆเราแก้ได้หมด นะฮะ
เราดูสังเกตตัวเองย้อนกลับไปถึงสาเหตุหลักๆก็คือสังเกตที่ผิว
ครับ
ถ้าผิวแห้งเริ่มมีอะไรที่ตอนเด็กๆไม่มีเช่นกระ
ครับ
หรือฝ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ไฝ ก็เหมือนกัน
ไฝด้วยเหรอ
ไฝก็คนที่มีไฝเยอะนั้นเสี่ยงต่อมะเร็งทั้งนั้น
เหรอ
คนที่มีไฝมีกระเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
นั่นคือบ่งบอกถึงคุณมีก๊าซคาร์บอนเยอะซึ่งเป็นลมหายใจของมะเร็ง
อ่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเราทาน BioAstin เนี่ยช่วยได้ไหมช่วยให้แบบ
คือช่วยได้ในระดับหนึ่งสัก
ผิว
70%
ก็เยอะนะอาจารย์
นะ อย่าเรียกว่า 100%
ค่ะ
นะครับช่วยได้นะมือคือถ้าเขากินผักดิบ
เจ็ด อืม
นะที่ไม่มียาฆ่าแมลงแล้วกินไบโอตินนะครับ
อ่ะ ค่ะ
กระไม่ขึ้นเด็ดขาด
เอออันนี้ก็ทำให้ผิว
ถ้ามีกระก็จะจาง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของเคสสายตากันบ้างบางคนเนี่ยสายตานะคือปกติเนี่ยอาจจะมองเห็นดีแหละแต่วันดีคืนดีมันก็มองไม่ค่อยชัดบางทีดูแบบขนาดนี้ก็ยังต้องหลีตาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คะเรื่องของสายตาสาหร่ายแดงเขาไปช่วยได้ด้วยเหรออาจารย์
ครับ ครับ สายตาต้องแบ่งเป็น2อย่างหนึ่งโรคตา
อืม ค่ะ
โรคตาคือตาต้อ
อ่าต้อ
ต้อเนื้อต้ออะไรพวกนี้ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้โดยตรง
อ๋อ ต้อต่างๆนะ
ครับแต่การซูมของสายตาเช่นมองไกล
อืม
ต้องใส่แว่น
ค่ะ
มองใกล้ก็ต้องใส่แว่น
อืม
ต้องมีแว่น2อันขับรถอันหนึ่งแล้วก็
อ่านหนังสืออีกอันโอ้โห
ไว้ดูหนังสืออันหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ได้ผลครับ คือมันได้เรื่องเอ็นไงการซูมเข้าซูมออกเหมือนกล้องถ่ายรูป
เออเออ ค่ะ อืม
มันจะมีการซูมเข้าซูมออกมันคือกล้ามเนื้อถ้าเรามองไกลแล้วมามองใกล้แล้วพร่ามัวเนี่ย
เออ
สาหร่ายแดงช่วยได้โดยตรง
แน่นอน
โดยที่บางคนก็ทิ้งแว่นได้เลยนะแต่ถ้าโรคเกี่ยวสายตาต้อเนื้อต้ออะไรต้อหินเนี่ยไอ้ตรงนั้นอาจจะมีผลพลอยได้บ้างสาหร่ายแดงคือสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวทุกส่วนในร่างกายที่มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม อืม อ่าก็จะไปช่วยจุดนั้นได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ใส่ตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงดิก็เลยกิน แล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีเอาก็ใส่ตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นหมดเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไร ทานก่อนอาหารเช้า2 เม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหาร2 เม็ด ทานประมาณสัก10 นาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมงได้ผลดี ดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกว่าให้เรื่องไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฟ้าตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล
ถามหน่อยว่าใครทานได้บ้างหรือว่าใครจำเป็นต้องทานอาจารย์
ครับถ้าเราเป็นนักกีฬา
อืม
อยากจะวิ่งแข่งให้เร็วกว่าชาวบ้านต
อยากเข้าเส้นชัยก่อนใคร้
องทาน นะ
อ๋อ
ถ้าเราอยากให้ผิวเราสวยเวลาโดนแดด
ค่ะ
เราเป็นนักกีฬาหรือเป็นแคดดี้หรือเป็นอะไรแล้วแต่ที่ทำงานกลางแดดหรือเป็นดาราเราก็ต้องถ่ายกลางแดดบ้าง
อืมอืม สาวๆเนี่ยค่ะ อืม
ถ้าอยากปกป้องผิวเราเนี่ยให้เหนือกว่าไอ้ทาโลชั่นเนี่ย
อ่า
ก็ต้องสาหร่ายแดง
เพราะอะไรรู้ไหมบางคนหรือเอาไม่ต้องคนไกลตัวแหละตัวเราเองเนี่ยนะคะตัวฝันเองเนี่ยบางทีทาโลชั่นแต่ยังไงเวลาไปโดนแดดมันก็คล้ำ
ก็เกรียมคล้ำ
เออ
นะถ้าได้สารแอสตาแซนทีเนี่ยมันเหมือนมีคนกางร่มให้เรา
อืม
พอโดนแดดปุ๊บมันกางร่มภายใน5นาทีเลยนะ
ค่ะ
สีผิวเราเปลี่ยนภายใน5นาที
เออคือสว่าง
เปลี่ยนแบบสวยนะ
ใช่ไหม
มันออกอมชมพูไงเพราะตัวมันออกสาหร่ายแดง
ค่ะ อ่า
มันจะมีสารสีชมพูปกป้องผิวเราทำให้ผิวเราเอ๊ะเป็นทำไมเป็นสีชมพู
เออ
ผิวเราสวยเมื่อโดนแดดไง
ที่เขาเรียกว่าขาวอมชมพูซึ่งวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเบอร์โทรขึ้นข้างล่างแล้วนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองจะเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะว่าร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกทรุดโทรมมากเกิดจากการที่เราต้องดูแลลูกค้านะคะบางครั้งเราจะปล่อยให้เด็กมาต้อนรับลูกค้าก็ไม่ได้เราก็ต้องออกมาเองบ้างก็อาจจะเจอฝุ่นเจอแสงแดดนะคะก็จะเป็นปัญหาสำหรับเรา มันก็จะมีผลเสียกับงานของเราค่ะไม่ว่าจะการต้อนรับลูกค้าได้ไม่เต็มที่ด้วยแล้วก็ดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะการสั่งงานอะไรก็รู้สึกอุ๊ยทำไมเรารู้สึกอารมณ์เราไม่อยู่กับที่นะคะทานมานี่ก็น่าจะเข้าประมาณเดือนที่4ที่5แล้วนะคะตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ด้านแบบว่าผิวพรรณนะคะที่รู้สึกได้เพราะว่าเจอเพื่อนๆทักบ่อยนะคะว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกดูดีขึ้นจังเลยมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอหรือว่าจะอาจจะเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะแนะนำได้เลยว่าสินค้าตัวนี้ดูแลสุขภาพได้ดีมากๆค่ะ
ทีนี้อาจารย์ย้ำหน่อยหลายคนอาจจะสงสัยอยากรู้ช่วงต้นชั่วโมงเนี่ยเราบอกไปว่ามึนหัวโดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนิ้วล็อกนิ้วเกร็งแล้วก็เหน็บชาต่างๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าอนาคตเสี่ยงต่อเป็นโรคน่ากลัวใช่ไหม
ครับก็คือท่อเลือดถ้าตีบเนี่ย
อืม
ถ้าตีบในสมองปุ๊บก็อัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้โห
นะถ้าตีบตามร่างกาย
ค่ะ
ขาชามือชาก็นั่งเป็นเหน็บชาแล้วก็ส่งผลให้
อืม อืม
เป็นโรคเป็นมะเร็งได้ง่าย
อืม
คือเลือดไหลช้าเมื่อไหร่เป็นมะเร็งทันที
ค่ะ
มะเร็งจะไม่เป็นกับคนที่เลือดไหลเร็วนะเพราะต้องทำให้ท่อเลือดเราโล่งไว้ตลอด
โอ้ อ่า
มะเร็งไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็นแล้ว
อืม
นะที่ผมบอกอาการดูภายนอกก็รู้แล้วว่าคนนี้จะเป็นโรคอะไรในอนาคตถ้าผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกคนนั้นเตรียมตัวเป็นมะเร็ง
โอ้ เออแต่
นะถ้าเริ่มมึนหัวเริ่มมึนศีรษะหน้ามืดคนนั้นมีสิทธิ์เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม อ
นะครับหรือตอืนนี้เราเป็นเบาหวานอยู่ด้วยเนี่ยนะยิ่ง
ม
ส่งผลอย่างรวดเร็วเลย
อืมยิ่งแทรกซ้อนใหญ่
ให้เป็นโรคคือบั้นปลายต้องเป็นโรคหนักแน่นอนถ้าไม่รักษานะอย่างคนที่ทานยาโดปเป็นประจำนี่นะ
อืม ค่ะ
คุณทำใจได้เลยคุณหัวใจวายหรือมันก็เส้นเลือดโลหิตตีบตันหรือแตก
อืม คือเตรียมตัวได้เลยเนี่ยนะ
แน่นอน เตรียมตัวได้เลยฮะ
อ๋อ
เพราะเราป้องกันได้ไง
ค่ะ
ถ้าจำเป็นต้องกินเราก็มีตัวนี้ปกป้องเราไปในตัวด้วย
อืม ช่วยคุณผู้ชมได้นะคะแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เป็นมะเร็งอาจารย์
ครับ
กินกันไว้ก่อนกินยังไง
วันละเม็ดเท่านั้นเอง
อืมวันละเม็ดดูแลตัวเอง
วันละ1 เม็ด
ตอนเช้า
ตื่นเช้ามา1เม็ด
ปึ๊บน้ำตาม
ครับ ครับ
จบนะคะกับการดูแลสุขภาพนะถ้าไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคต่างๆที่อาจารย์พูดมาค่ะ BioAstin นะคะวันละ1เม็ดดูแลง่ายๆค่ะโปรโมชั่นอยู่กับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็เบอร์โทรข้างล่างค่ะให้คำปรึกษาได้สำหรับ call center นะคะสงสัยก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ
ก็เมื่อทีแรกก็ปวดตามคอตามแขนเข่าปวดหมดทุกข้อแหละ แล้วก็ไปหาหมอตามคลินิก หมอให้ยามาประมาณ ไม่กี่วันหรอกพอกินยาหมดมันก็เริ่มปวดอีก จนหมอให้ไปเจาะเลือด แล้วเอาผลเลือดมาดูว่ารู้ว่าเป็นโรคเกาต์ ก็รักษาเรื่อยมาก็มันก็ไม่ดีขึ้นนะ จน20 กว่าปีนะที่เป็นเนี่ยแล้วก็มาเจอหมอที่นี่แหละมาเอายาของหมอไปกินอาการดีขึ้น แล้วจนมาเจอ BioAstin สาหร่ายแดงนี่แหละเอามาเสริมเข้าก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะ ก็ยังมีอาการปวดอยู่นะหัวเข่าอ่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าเบาขึ้นมาก หมอบอกว่าต้องใช้เวลาเพราะว่า สมุนไพรไม่เหมือนยาหลวง ทั่วไปเนี่ยมันระงับได้แค่ชั่วคราวพอหมดฤทธิ์แล้วมันก็ปวดอีก ก็ดีใจที่ว่ามาเจอยาสลายแดงอีกอย่างนะมาช่วยเสริมขึ้นให้ข้ามีกำลัง เมื่อก่อนฉันเดินเดินไปแล้วก็พับลมไปเฉยๆตั้งแต่ใช้ BioAstin มานี่นะรู้สึกว่ามันกำลังมาดีขึ้นนะกำลังแขนกำลังขามีแรง เมื่อก่อนนี่มันลมบ่อยแต่นี้ไม่ลม เหมือนจะว่าเราแข็งแรงขึ้นเยอะ แล้ว อยากจะกินต่ออีกว่าจะกินต่อไปเรื่อยๆนะ สาหร่ายแดงเนี่ย มันดีกับสุขภาพมาก
เอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมหมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าพร้อมกับข้อสงสัยที่คุณผู้ชมมีอยู่เดี๋ยวฝันจะเป็นตัวแทนถามกับอาจารย์ให้นะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ภูริศนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ